ครับ มารีวิวกันครับผม กับเจ้า ร้อยสี่สิบ ยางลงหัว ยางลงหัว ยางหัว ยางหัวเสียหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยครับผม วันนี้เรามารีวิวบรรยากาศการทำงานสไตล์บ้านนอกบ้านนอกครับผม ค่อนข้างที่จะวิ่งยากเพราะว่ามันเพิ่งเกี่ยวข้าวใหม่ๆครับดูกับผมเนี่ยเนี่ย เพิ่งเกี่ยวข้าวใหม่มีมีน้ำด้วยครับเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ วิ่งยาก เราก็อันดับแรกที่เราทำงานคือเราพยายาม save น้ำมันครับผม save น้ำมัน ให้เถ้าแก่ครับ เติมวันละสองถังสองสามถัง วันละประมาณสัก เอ่อสี่สิบลิตรถึงหกสิบลิตรครับ ก็พยายาม save ครับ ต้นทุนเราน้อยครับผม ทำยังไงเราถึงจะ save ได้เรา เราก็ save ครับผม save ช่วยเถ้าแก่ครับ ทีมงานเรากำลังจนครับ ยังไม่รวยครับพี่น้อง ค่อยๆทำค่อยๆสร้าง ก่อนที่เราจะเป็นเศรษฐีเราก็ต้องเป็นยายจกมาก่อนครับ <laughs> ไปแล้วครับพี่น้อง คนขับก็พยายาม save ครับ save ช่วยเถ้าแก่ ขับรถก็ใช้โหมดประหยัดครับ เร่งรอบเครื่องขยายรอบเครื่องมันสูง ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เราก็จะพยายามสรรหาคลิปใหม่ๆ เพื่อที่จะได้ลงอัปเดตเพื่อความบันเทิงเพื่อความรู้อาจจะมีความรู้บ้างเล็กๆน้อยๆและ อรรถรสในการรับชมท่านก็จะได้มีแต่ความเพลิดเพลินกับอารมณ์ สไตล์บ้านนอกครับผม ท่านเคยอยู่ในเมือง ท่านอาจจะไม่เคยเห็นบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกกว่านี้แต่ท่านเข้ามารับชมของช่องของเราท่านก็จะได้รู้ว่านี่คือช่องสไตล์บ้านนอกบ้านนอก ถ้าท่านต้องการสไตล์บ้านนอกท่านติดตามรับชมได้กดติดตามได้เลยครับผม ท่านก็จะได้เห็นตัวอย่างครับผมที่ในเมืองอาจจะไม่มีครับแบบนี้ครับ แบบนี้ในเมืองไม่มีครับผม แต่ถ้าบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกนี่มีครับผม ท่านสามารถกดติดตามเพื่อที่จะได้รับชม บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกได้ครับผม เราพยายามเน้นทำบรรยากาศบ้านนอกแบบลูกทุ่งลูกนี้ครับผมนี่คือบรรยากาศ ชาวนาครับผมเนี่ยข้าวก็กำลังเกี่ยวเสร็จใหม่ๆ เอาครับเรามารีวิวกันทำทางต่อครับผม พอทำเสร็จเราก็ต้องย้ำครับย่ำทางให้มันแน่นครับผม โดยใช้รถแมคโครครับ เจ้า เอส เค ร้อยสี่สิบ Super เอ็กเอ็ม ฟังเสียงครับผมดังแก๊กๆไม่ใช่แล้วครับผม ลูกแคเรียแตกลูกหนึ่งครับผม แตกเราก็ต้องใช้ครับผมไม่ใช้ไม่ได้ครับผมเรายังไม่มีเงินซ่อมครับ เงินซ่อมยังไม่มี นะครับ ก็บรรยากาศ จากดินเป็นเที่ยว เราขุดสายฟรีครับพี่น้อง ขุดสายฟรีขอให้ท่าน อันนี้เขาอาจจะไม่คิดว่าสระอันนี้เรียกว่าเป็นคลองครับผมคลองขนาดเล็กเอาแค่น้ำหยด ครับ จะ ทำแบบเรียบง่ายครับพี่น้อง เพลงเราก็ยังไม่มีฟังครับผมเครื่องเสียงก็ พังแล้วครับผม บริษัทเราอาจจะไม่รู้หรอ <laughs> แต่บริษัทเราสิ่งที่ บริษัทเรามีตลอดก็คือความจริงใจครับ ความจริงใจ ในการทำงาน ความพึงพอใจของลูกค้าของนายจ้างคือความสำเร็จของเราครับผม นายจ้างพึงพอใจแล้วก็ภูมิใจครับผม ครับ งานเที่ยวงานเหมาเราใส่ตามใจเจ้าภาพผม นี่คืองาน งานเที่ยวหรืองานเหมาเราก็ใส่เยอะผมนี่ครับผม รถแรงครับผมรถแรงครับ <laughs> คลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาผม คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับผม